ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสุคนนะครับเมื่อนี้มาฮอดผู้มา อ่าใส่เบ็ดคือเก่าครับเหยี่ยวห่วงแต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแห้งค่ำจนตะเวนตกดินครับ ยังใหญ่ยังพันใหญ่เบ็ดอยู่ครับเพิ่งมาฮอดเนาะ อ่าจะมาใส่อีกไม้หนึงครับใกล้ๆใกล้ๆไม้ที่โอใส่เมื่อคืนนี่ครับแต่ว่าถัดลงมาอีกจังหน่อย จะลองเบิ่งว่าเป็นยังไงเนาะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ <coughs> ป่าสวบดีเด้อครับแต่ว่า ยังไม่เห็นกินเบ็ดอยู่โอ้ปลาคอหน่อย เห็นไหมครับ ใส่คิ้วครับใส่คิ้ว ใส่คิ้ว ครับ จะอยู่เห็นปะเนาะ ขั้นใหม่ สิรุดเลยครับพี่น้อง โอ้ เอาครับ เอานี่แต้มแรกครับ <laughs> รุ่นปนครับรุ่นนี้ครับ ครับ เสียงป่าสวบนี่สวบคักสวบเนี่ยครับ โอ้เกาะตาย่านตายอยู่ได้แต่ สวบคักดีครับสวบ แต่ว่าบ่มาไก่เบ็ดไหม ไปนี่ พอมีก้อยบ่เนาะได้ยักสิบ ก้อยแล้วครับ กินบ่หมดแล้วครับ เอานี่ เอา อีกแล้ว เอ้ย โอ้หลายอยู่ครับอยู่นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆเด้ อู้กลมไปกันเปียกครับใหญ่ขนาด สองหน่วยเลยครับอยู่นี่ เอานี่ กลมลงแห้งไว้กระเป๋าสิเปียก <laughs> แต่ว่าหน่วยหน่อยเด้มันเสียบกว่า หน่วยใหญ่มันหยาบ หน่วยนึง ก็หน่วยใหญ่ครับโอ้นี่ครับหน่วย นี่นี่ เดี๋ยวหน่วยใหญ่ อันนี้ก็หน่อยโพดนี่ เอาไปเลย หน่อย จิ้มแล้วไปลวกมาให้ลงโพดมันสิหน่อยให้เป็นได้กิน กลับไปให้กับเขาครับบัดนี้ เตรียมเครื่องเรียบร้อย ซอยหอม มีอย่างเนี้ยนี่มื้อนี้ผักแพรว หอมเปรย์ผักหอมเนาะ ผักนาว หอมแดงตะไคร้นะครับเครื่องปรุง หอมมาแต่บ้านอย่างดี น้ำปลาแดกน้ำปลานะครับ หอยเพียงเดรู้ ต้มไว้ แกะสดมาลวกแล้วนะครับเนี่ยสุกแล้ว ก็จะได้กินแล้วครับ ซอยแล้วเรียบร้อยครับ พร้อมแล้ว ปลานิดหน่อย โอ้โหคือส่งสิโล หยดน้ำปลาแดกน้ำจักหน่อย
กินย่างวะเนี่ย
ผงชูรส ลงเล็กน้อย พอ ครับ ข้าวคั่ว เสียงรถปรึกษามานมาแล้ว นักการเสียงรถนักการ ข้าวคั่ว นี่ก็พริกผง ใส่มาเลยใส่ลงไป ครับบ่แซ่บให้เตะปากครับเด็กปานนี้สี่สี่ทุ่มแล้ว
มันเบ็ดไอ้มันแต่ผมไม่เล่น
เนี่ยใส่ลงด้วย เบ็ด
ใส่เงี้ยนี่บ่ เอามากินเลยใส่เบ็ดนี่
ได้ปลาหมึก
ใส่ยังไงมัน
ตัว ได้เวลาคน มันเข้ากัน
คุลีคุลี
คุเลคุเลแบบผู้เฒ่ามันว่าคุเลคุเลมันเข้ากัน ครับผม ใส่ผัก กับบักนาวก็แล้วตัว ใส่หอมครับ ใส่ใส่นั่นไหม เออ เอา ว้าว
เจ้าของเพิ่น
เนี่ยคนให้มันเข้ากันครับ พี่น้องเอ้ย บ่แซ่บไม่เตี้ยปากคือเก่าหั่นละเด็กปานนี้สี่ทุ่มแล้ว บักหอยโซสิได้มาเลยครับ
ไปรักของเขา
เป็นลักอยู่น้ำทางแดงก็เจ้าก็เจ้าใส่เบ็ดอยู่น้ำมัน เบ็ดเด้อเบ็ดเด้อเขาเจ้ามา ปฏิบัติก็เจ้าอยู่ว่าโอ้บ่ได้มาลักยามเบ็ด
ตรวจว่าสิ
เรียบร้อยครับพี่น้องก็ให้รอบดึก เบ้ย เบ้ย มีสองเศร้ามานำ เนาะยังเสียบเนาะ
ลงครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เอา มาใส่เบ็ดก็ได้กินปลาหมึกปลาหมึกก็ได้ติดเบ็ด
นำทะเลเนาะ
ติดจังเว้นตากแดดไว้พอดี
ได้ปลาคอมากกับปลาปิ้งย้อนหยังขี้ข้าน ได้ปลาคอมาสองตัวกับปลาปิ้งขี้ข้านมาจ้ะ เล่นไม่ซื้อเล่นท่านเดียวเที่ยอยู่
แต่มันแซ่บแซ่บแบบว่าแบบ
นั่นต้องใส่บักเอิกน้ำ
แซ่บแบบมันบ่แม่นก้อยหอยอีหลีแต่แบบมัน
แมงมุมผักมันจะขามึง
เฮ้ยกูจะเป็นสไปเดอร์แมนเนาะเย็นนี่แหละ
อืมเดี๋ยวแต่มึง
ครั้งนึงนี่แหละ อะไร บ่ เถียงกันนะเด้แบบนี้
มันจะยกแต่ผู้เดียวไอ้เนี่ย ยกแต่ผู้เดียวเว้ย
กูได้ยามเบ็ดวะเนาะมื้อนี้
เปิดแล้วมันสิเปิดแล้ว
โอ้ยเมื่อทัว
อุ้ยเครื่องของ
ปั่นเข้ากัน
ยามรอบเดียวได้มั้ย
เนี่ย
มันพักกันบ่ได้มื้อนี้เอาตามธรรมดาอยู่ทงอยู่หน้ากินจังซี่ล่ะ
มันก็หลายปานนี้ตัวผัก
บ่แม่นหลายแต่ผักเพี้ยวเนาะ
มันบ่เปรียบหน้าครับ
มันมีเงินลูกบาทมื้อ
มันใหม่เลยวะ
เอาผักไปเก็บเอาน้ำห่างน้ำหยังเดี๋ยวตัว
ใหม่เจียว
ตำแจ่วซีฟู้ดมาย่างบักหอยมา
ได้หมดไอ้มันแบบเสียบเสียบไม่จิ้มไม่จิ้มนั่นเสียบ
นี่เลยบ่เนี่ย
อหย่าง
เออ
แล้วบอกว่าตำแจ่วซีฟู้ดเนาะ
เอา
ก็ได้เยอะล่ะ
ก็ได้คือกัน
บอกให้บ่จะเกิดผมต้องเฮ็ดกินนะ
ก็จิ้มหัวออก มาย่าง
ได้เด้ได้ยาคอนเทนต์อยู่เด้
เอาแซ่บอยู่ดิ
เอาก็ซ้ำสิมากินนั่นบ่ต้องกินเที่ยงนี้พุ่นไปเที่ยงพุ่น
เอาว่าน้ำข้าวโพดบ่
เที่ยงเที่ยงตั้งแต่พุ่นเที่ยงมีไฟมันยังมันยังบ่จื้นเที่ยงหั่น มีเตาพร้อม เตาก็ยังตั้งเทเหลืออยู่หั่น
โอ้ควรเลย
แต่ว่าฝนตกต้องไปอยู่เทิงได้เที่ยงหั่น
เป็นหยัง
ตั้งแต่อยู่บ่ได้ เราเราเฮ็ดเสาสูง
มันสาดบ่
เราเฮ็ดเสาสูงมันสาดแต่ต้องมาอยู่เทิงเถียง
มันบ่ตกแล้ว
บ่คือเถียงนี่ครับ เถียงนี่ไปยามเว้นอยู่บ่ได้บัดทีนี้ <laughs> สังกะสีเนาะ
มาแม่มื้ออื่นบ่
โอ้ยดินแหน่
เอ้า บ่
กินแต่ผู้เดียวพี่
จักแล้ว
ยังกลับลงดวง
บ่ค่อยมักมาได้ดอก
ดิ้นก็สิใส่สวมปั๊บเลยเด้บัดนี้
กินเพราะกินขอแซ่บนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปใส่ไฟหมดอืม ไว้ขนาดหมด
อิ่มแล้วป่ะ ฮะ ว่ามากินก้อยหอยก็ไม่กินก้อยหอย
ควร
ฮะ
มีควร
ไม่กินอาหารทะเล
นี่ควนอะไรเมียไปอยู่ใส่ควน
ไม่อะไรเนี่ยมันยาวมันเอาหนีมานั่งนี่กันน่ะคุณลุกมากินน้ำ
มึงต้องหาอายยังแม่ เดี๋ยวมาบ่
ผู้ใดเอ็ม เอ็มบ่
อืม วันน้ำเด้อ
อย่างบ่
แต่ว่าก่อนมันเข้าพรรษาน่ะมันมาแท้ แต่ตอนนี้ก็คิดว่ามันบ่มา
เขาพรรษาแล้วบ่
เขาเด้ แต่ว่าปีนี้มันออกฮอดปีใหม่พุ่นเด้
อืมมันกล
แม่นเล่น อาร์ โอ วี อยู่บ่น้อก็สิรบกวนเพิ่นแต่น้อ ฮัลโหล กินก้อยหอยบ่นี่อยู่ไส
เริ่มเปิด
โอ้ยนอนเนี่ย
ห่วย
ถามดุมเจียวบ่นเกียบ
ยังมานอนเนี่ย
เอาบ่เก็บเอาบ่อีพ่อ
เอาเอา
มันสิเอาบ่เกียบดำ
เอาบ่แก็บดำนะ
โอ้ยเพิ่นก่อนเพิ่นแก้วพูดดิหลายอย่างอยู่
ตัวกูเป็น
อืม
บอกกับสางเกลือสางมันเขาเจ้าไว้ หามเด้อ
เราว่ามึงเนี่ยไปตัวเราไปบอกกับนายหน้านายห้อยนายหยังไว้หมด
จะเอาอยู่มันเบิดผลก่อนพุ่นน่ะ บ่มีมึงเก็บอยู่
อืม บัดฮอดยามนั้นว่าบ่มีมึงสิมาว่าอีกเด้บัดนี้
เอาเอา
เออ ห่วยบ่เป็นตาเฮ็ดเด้ว่ะ
อิหยัง
ก้อยหอยนี่ล่ะ
เป็นหยัง
มันเซากินบ่ได้
มันเบิดไว เอา
อ๋อนึกว่าเอามาให้กิน
เอาวางไว้
ย้ำมาอีก
เมื่อหน้ามา
ย้ำมาอีก
เมื่อหน้าไปเที่ยงพุ่นเด้อ ลุงสิเก็บมาไว้ให้แต่ว่างัดเด้
ต้มก่อนบ่
เสียบไม้เสียบไม้หยังก็เอิ้นหยังก็ใช่ว่า
ต้มต้มก่อนค่อยอันนั้นบ่
เสียบนี่แล้วเสียบย่างให้เดี๋ยวบัดนี้
อืม
งัดงัดออกมาย่างเลย
เพราะนั้นก็ตำเฮ็ดคือยังเฮาตำปลานี่แหม
คันสิลวกก่อนก็ได้
ตำบักหุ่งตำหยังมากินจังซี่นะ มันหลายแหม ลุงย่างลงไป บ่ฮอดสิบนาทีเด้ น้ำข้างทางอะนะมันมาถารับเสด็จอยู่ก็เลยเก็บมันมา
นี่หาไปสักหน่อย
ผมก็ถารับเสด็จอยู่
เอามึงมีหมอนลวกอยู่บ่นี่
หึ
มึงเฮ็ดให้มันสุกจังได ตัวนี้นี่บ่
นี่เดี๋ยว มาต้มมาม่าเนี่ย หมดเอแลด เหลือแต่ปิ้งไก่ โอ้ยฟังเสียงเลยประเทศเนี่ย
บ่ให้มันแซ่บดอก
อืม แซ่บคักประเทศเนี่ย มีจีข้าวโพดตัวครับประเทศเนี่ย
ไม่
ข้าวโพด บักซาลี่
ซาบีบักแก๊บ
สาลี่สุพรรณ
หลังนี้ขั้นโกงครับ บ่รู้สิอยู่บ่ โอ้ทุกคนนะ โอ้ โอ้โถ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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น นี่คือพันครับแค่ พันครับแค่ นี่ครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสวยๆเลย นี่ครับ มีดึงมีดึง ว้าวเสียมดีครับโอ้โห หลังนี้มีตีโอ้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ปลาเสื่อมครับปลาเสื่อมโอ้ ปลาเสื่อมปลาเสื่อมปลาเสื่อม ปลาเสื่อมครับปลาเสื่อมโอ้ยเหลืองหุยอยู่พี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยหุยพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับนี่นี่นี่ เหลืองอุ้ยหุยอยู่ครับโอ้ ยนี่ เหลืองอุ้ยหุย อุ้ย เอา เตรียมที่สามครับพี่น้อง โอ้สิเก็บเบ็ดได้ครับ เก็บเบ็ดก่อนมันตีหาพ่อกระเทือนครับลงมา <laughs> ว่าสิลงมา ตีสอง ฝนตกครับไปลงมาสับลงมาตีห้า เลย เสียช่วงเวลายามปลาทิมไปช่วงหนึ่งครับ นี่ลงมาตีห้ากับพวกกระเทือนอีกวันนี้ที่แจ้ง นี่แต่เว้นที่ขึ้นละสี่หกโมงตีห้าสี่หกโมง เก็บเบ็ดเลยครับ <coughs> พวกกระเทือน ขั้นนี้มีจมครับพี่น้องแต่ว่าดึงเขาฟังครับ พุ่นน่ะโอ้ปลาเลี้ยงไปแล้ว นี่สิอยู่บ่พี่น้องดึงเชือกดึงเขาฟังนะครับ โอ้เนี่ยจริงๆนี่น่าสิรุดแล้วล่ะครับคันเป็นจังซี่ครับ <laughs> น่าสิอยู่ อู้ตาย ตายบ่อยู่อยู่พี่น้อง ขาวจะเตือด อืมออกได้แล้วบ่ที่นี่ น้องเอ้ย กันนะ ดูเป็นไงมั่งเด้อนี่ครับ โอ้ยนี่ครับพี่น้องเห็นป่ะนี่ โอ้ยเข่งไต่พอดี งามเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ครับมีดึงมีดึงครับดังนี่ น่าจะเป็นปลาเค็งครับดึงยุบยุบยุบจริงๆน่าจะเป็นปลาเค็ง นี่ครับนี่ครับนี่นี่เห็นตัวป่ะเห็นตัวป่ะนี่ครับปลาเค็งปลาเค็งปลาเค็ง นี่ครับ ปลาเค็งปลาเค็ง <laughs> เค็งปลาเค็ง เออ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยมันจะปากมือกันไป เสร็จแล้ว เอา เรียบร้อยเก็บเบ็ดครับเกี่ยงเอาแต่เว้นออกครับ ครับพี่น้อง ขั้นนี้กง เห็นกงไม่ได้ไก่ครับขั้นจุ่มครับ นี่ครับ สาย เนี่ย สายดึงกับฟังมากดิ แน่นติ๊กแบบนี้เนี่ย โอ้ พี่น้องเลยโอ้ตายพี่น้อง บักใหญ่เลย โตบักใหญ่เลยป้าจำแขนครับ นี่นะ โอ้พุ่นนะ เนี่ยเห็ดที่บ่ได้ลงมายามรอบเดียวครับ ยามรอบแรกแล้วก็ ตีหาที่เดียว ซ้ำเกี้ยงนะครับ อย่างเราแรกก็ยามเกี้ยงเลยโอ้บ่ได้แม่นี่ บ่ได้มายามครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเสี้ยนใหญ่เพิ่นมา ว้า นะครับครูตามเพิ่นมาเล่นน้ำใส่เบ็ดบักใหญ่เด้ครับตัวนี้ เปิด แปรโลตัวนี้ งามเลย นะครับเพิ่นได้ยักเต็มเนาะนี่สองสี่หกได้แปดเต็มครับลุดบักไหลเก้าเต็มครับ สอง เก้าเต็ม ครับหมานเด้อไม่กี่ว่ามื้อแลง ไม่กว่ามื้อแลง <laughs> บ่ได้คำตอบ ของครูจึงไปเบิ่งอยู่บ้านนะครับนี่ครับ คันร่วมตัวมันตายสามลูกกลัวอยู่ดอก ไม่ได้พยายามมาขึ้นเนี่ย เห็นบ่นะ หาปลาดุก
หักเงียงไป
หักแล้วเงียงเอาดึงออกรถผ่านยาน ดึงมาเลย ยานมันเต่งกันเนี่ยใส่ไปซิ
บ่หาของมาใส่ดี
บ่ เห็นบ่ล่ะมันหักเงียงแล้ว ปลาดุก
ตัวเดียวนี่วะ
ได้ตัวเดียวไปฝากร้านใส่
เออ
พอหาบ่มันปลาดุก
เดี๋ยวเจอเงี้ยเดียน
เจอเงี้ยเดือนโอ้มาใส่ได้แม่เงี้ยเดือนมันกินดีแล้ว
มางวดนานเงี้ยเดียน โอ้ โอ้ตาย ซ้ำกันก็บักนี่ โอ้บักนี่แม่
ใส่ ตัวน้อยก็ตัวนั้นเนี่ย
โอ้ซ้ำกันตัว ซ้ำกัน
แล้วบ่เคยมานดอก มันแดดเอาของสีกันมากมันแรงกันมาคันสิมาก็คือมื้อฟ้าครึ้มฝนตกบ่เป็นตามา
อันนี้มันก็มักด้วยนี่
เอาไปใช่ไหม สองตัวนี่ล่ะโอ้
มักอยู่
เอา
แซม
เอาไป บ่คิงเอาไปน้ำเนี่ยมีตัวเดียวนึงกัน
เอามาปน
พ่อกระเทียน ปากมือนี่แม่นแล้ว น่ะเดี๋ยวไปแต่ปลาควานี่เห็น
สองตัวปน เนาะมันจะตายก่อน
มัดรถ สรุปผลงานของครูโอนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ตาย สองตัวครับทั้งนอกทั้งในอีกตัวหนึ่ง <laughs> ออกเอาออกเข้าไปก่อน นะครับ ทีเดียวก็ซึมมันเปลี่ยนนี่ครับ แต่หลายเติบเลยแหละครับเมื่อนี้สิบสี่แต้มนะครับ ถือว่าหมานครับทั้งคู่ผ่าทั้งคู่กันนานะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องสวัสดีครับ